สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับ Tear Ring Saga กันต่อนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงด่านที่ 22 กับด่านที่ 23 นะครับ ก็ เอาประมาณด่าน 22 23 ก่อนนะครับ เพราะว่าพอผ่านด่าน 23 แล้วล่ะ มันจะเป็นการเปลี่ยนไปเล่นอีกรูทหนึ่งแล้วนะครับ ก็เอาให้มันพอดีละกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ กลับไปจุดที่มีในเรื่องของด่านที่ 22 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้ามาเจอกันอีกทีในด่านที่ 22 ครับ ตรงข้างล่างนี่แหละ ก่อนไปก็แนะนำครับให้ เตรียมไอเทมให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าด่านที่แล้วค่อนข้างที่จะตึงมากอยู่พอสมควรนะ มาอยู่ในด่านที่ 22 กันนะครับ ในด่านนี้นะครับ เราก็ควรที่จะเอา ตัวนี้มาครับชิคเก้นนะครับ ตัวละครตัวนี้ครับ คือ ด่านนี้จำเป็นที่จะต้องชิคเก้นมาเพื่อที่จะเป็นเงื่อนไขในการเอาตัวละคร ในด่านอื่นนะครับ ด่านหน้าๆนี่ครับ คือด่านนี้เราจะต้องเอาชิคเก้นมาตายนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จำเป็นต้องเอามาครับ ถ้าเกิดอยากจะได้ตัวละครเพิ่มนะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าชิคเก้นจะตายนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะคืนชีพมาทีหลังนะครับ ประมาณนั้น แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าด่านไหนนะครับ คงต้องรอเล่นไปเรื่อยๆก่อน แต่ว่าชิคเก้นเนี่ยต้องเอามาตายด่านนี้นะครับ เอาล่ะ ต่อไปนะครับ ในด่านนี้เราจะได้ไลออนฮาร์ดมาเป็นพวกนะครับ ซึ่งจะคอยเฝ้าปราสาทอยู่ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะต้องเข้าไป ช่วยเขานะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าชิคเก้นมันจะตายยังไงดีสิ เพราะว่าผมเก็บ เลเวลมาจนขนาดนี้แล้วอ่ะ ก็เลยแบบนั่นแหละ คงต้องเอาไปสู้กับบอสนะครับ ถึงจะตายได้นะครับ ก็ระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวคงต้องขออนุญาต ตัดก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยว เราจะ ใช้เวลาในการเดินเรื่องยาวพอสมควรครับ ด่านนี้ไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับกำจัดศัตรูให้หมดแล้วก็ฆ่าบอสครับ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ครับ ให้ชิคเก้นตายครับ เท่านี้นะครับ เงื่อนไขในภารกิจด่านนี้นะ โอเค งั้นขออนุญาตตัดก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะนานนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชิคเก้นฝ่าลงไปข้างล่างเลยแล้วกัน เอาละครับ ก็ถึงจุดที่เราจะได้ตัวละครแล้วนะครับ ยังไม่ได้ตัวละครสิ คือเราทำเนื้อเรื่องที่จะได้ตัวละครในภายภาคหน้าครับ ก็คือต้องให้ชิคเก้นตายฉากนี้นะครับ แล้วก็จะเกินเนื้อเรื่องนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอามาลุยบอสแบบเดี่ยวๆนี่แหละ ก็พยายามทำให้ชิคเก้นตายให้ได้นะครับในฉากนี้ ปึ๊บ เรียบร้อย หลังจากชิคเก้นตายนะครับมันจะเกิดเนื้อเรื่องนะครับ ก็อารมณ์ประมาณแบบว่าโฮมขอโทษด้วยนะ ฉันคงไม่รอดแล้วโฮมก็จะแบบฟูมฟายไม่นะชิคเก้นถูกฆ่างั้นเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ไม่อยากเชื่อ ประมาณนั้นเขาจะต้องไม่ตายแบบนี้ บอกมันสิว่ามันจะไม่จริง นายจะไม่ตายใช่ไหมนั่นแหละครับ แต่ว่า แล้วเราก็เนี่ยตัวละครอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นตัวละครที่จะได้ในแบบ ในด่านอื่นนะครับไม่ใช่ด่านนี้นะครับก็ เขาจะออกมาช่วยไม่ให้ชิคเก้นตายนะครับ เฉพาะฉากนี้เท่านั้นครับเนี่ยเขาก็จะพาตัวชิคเก้นไปนะครับ ก็ในเรื่องตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับแล้วเราก็จะได้ชิคเก้นกับ ตัวละครอีกตัวหนึ่งกลับมาในภายภาคหน้านะครับ ในด่านไหนไม่รู้แหละ ก็น่าจะสักประมาณด่าน20กว่าเนี่ยนะครับผมจำไม่ค่อยได้นะอ่ะต่อไปนะครับ ก็เหลือแค่ เคลียร์ทั้งหมดนะครับแล้วก็ผ่านด่านกันผมจะเอา ตัวละครตัวนี้นะครับได้มาสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะแต่ว่า status มันห่วยมากครับ ข้อดีของไอตัวละครตัวเนี้ยมันมีดีแค่อย่างเดียวครับคือ มันมี skill เนี่ยครับ skill ปล้นอ่ะ คือถ้าเกิดเราเอาตัวละครตัวเนี้ยฆ่าใครได้เนี่ยมันก็จะเอาของทั้งหมดจาก ฝั่งศัตรูฝั่งตัวที่ถูกฆ่ามาได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดทางครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปเอา โจรตัวเนี้ยไปฆ่า ไอ้ตัวนี้ครับเพื่อที่จะเอาคาถาฮิวระยะไกลมานะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อนนะครับ น่าจะใช้เวลาพอสมควรนะ อาจจะต้องส่งคนไปข้างหลังคนหนึ่งเดี๋ยวผมไปก่อนโอเคตัดก่อนนะครับแล้วค่อยเจอกัน ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่จะผ่านด่านนะครับแนะนำว่าก่อนที่จะผ่านฉากนะครับ เราควรที่จะเก็บศัตรูให้ครบหมดก่อนนะครับ เพราะว่าพอเราฆ่าบอสปุ๊บ มันจะผ่านฉากเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามครับ เก็บของก่อน ประมาณนั้น อันนี้ครับอันนี้ผมเอาคริสนานะมา เก็บเพราะว่าเขามี skill ที่มีโอกาส loot ของตอน battle นะครับผมก็เลยเอามาคอยเก็บตกพวก คนที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็บอสเดี๋ยวบอสผมจะให้อาริเซียเป็นคนฆ่านะครับแต่ว่าตอนนี้ เราจะต้องไปฆ่านักบวชตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะ เอาคาถานะครับไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าแต่ต้องลองดู ได้แหละ โอ้ไม่ได้แฮะ งั้นก็ถ้าเกิดใครอยากได้คาถานะครับก็พยายามยื้อบอลด้วยครับแล้วก็ เอาไอ้ตัวเนี้ย ไปฆ่ายังไงก็ได้ชัวร์ครับ ต่อไปก็วิธีปราบบอสนะครับบอสมันเป็นอัศวินเกราะหนักนะครับให้เราเอา Armor Slayer เข้าไปฟันมันนะครับ มันจะเข้าแรงกว่าปกติมากนะครับ ก็ให้ใครก็ได้ครับที่สามารถถือ Armor Slayer ไป ฟันได้นะครับก็เข้าไปฟันเลยครับต่อเลือดมันสักนิดนึง แล้วก็โฮมมาตรงนี้ครับ ก็ต่อเลือดไปอีกทีหนึ่งครับ ยิงเข้าไม่มากครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการต่อเลือดนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดใครได้ปั้นอาริเซียมาจนถึงระดับหนึ่งนะครับเขาจะมี skill ฟัฟฟี่นะครับ เนี่ยไม่ใช่ฟัฟฟี่ดิเป็น skill Flurry นะครับก็ใช้ skill นี้ครับแล้วก็ยิงไปเลยครับ จะยิงประมาณ 3-4 ทีครับยังไงบอสก็ตายอยู่แล้วเพราะว่าเป็นอัศวินเกราะนะครับเขาไม่มีต้านเวทนะ แล้วก็ให้อาริเซียยิงไปเลยครับ ปึ๊บ ตอนนี้ก็ผ่านแล้วครับ เราก็จะผ่านฉาก ที่ 22 นะครับ โอเค เวทแรงขึ้นอีกนิดนึง ถือว่าผ่านฉากแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตข้ามในเรื่องนะครับ คราวนี้ก็เขาก็คุยกันประมาณแบบว่าโอ้นายโฮมนายช่วย บ้านเกิดของฉันเอาไว้ช่วยฐานทัพของฉันเอาไว้อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็นั่นแหละขอบคุณแล้วก็มาเป็นพวก เอาละครับก็ ในส่วนของด่านที่ 23 นะครับ ก็ก่อนที่จะไปนะครับเราสามารถฟาร์มเงินได้นะ ในส่วนของด่านนี้เราสามารถฟาร์มเงินได้ครับใน city เนี่ยเรากดเข้า โรงแรมนะครับ INN ตรงเนี้ยแล้วเราเข้าไปในคาสิโนนะครับไปปั๊มเงินได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะปั๊มเงินนะ ก็ก่อนที่จะไปลุยในด่านที่ 23 ครับก็เราควรที่จะเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ โดยการซื้อของให้ตัวละครที่ ไม่พร้อมนะครับ อย่างเช่นคนนี้เราได้เป็นพวกด้วยเหรอ โอ้ผมคิดว่าไม่ได้เป็นพวกนะผมฆ่าเขาแล้วนี่นะ ได้เป็นพวกเฉย แต่ก็คงไม่ได้ใช้หรอกครับ อาจจะได้ใช้คนอื่นนะ อันนี้เวทก็ไม่ค่อยมีแล้วครับผมต้องซื้อเวทใหม่แล้วมั้งเนี่ยก็คงต้องขายอันเก่าทิ้งนะครับ เป็นเวทขั้นหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะขายทันเดอร์ทิ้งแล้วกัน แล้วก็ซื้ออันนี้มาใช้แทนนะครับ ตอนนี้ทุกคนของน่าจะพอไปวัดไปวาได้แหละ ผมคิดว่า อันนี้มีคาถาฮิวอยู่2อัน วันนี้เขาใช้อันนี้ไม่ได้ครับเขาใช้ Killer Aid ได้นะเราอาจจะซื้อ Killer Aid ให้เขาก็ได้นะแต่ว่าผมคงไม่ได้ใช้นะ อันนี้ได้ Steel Sword มา2อันเดี๋ยวผมจะเอา Steel Sword จาก ที่ขโมยมาเนี่ย เอามาแบ่งๆให้ทุกคนนะครับ อันนี้ก็น่าจะอยู่ได้สบายๆอยู่ อันนี้ Iron Lance นะครับเดี๋ยวผมต้องซื้อ เดี๋ยวผมขาย Iron Lance ทิ้งแล้วผมไปซื้อพิวอาร์มให้ดีกว่า ก็เป็นการเตรียมการนะครับ อาจจะ นานนิดนึงครับเพราะว่าผมอาจจะต้องเข้าไปฟาร์มเงินด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตตัดไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไปลุยกันอีกทีหนึ่งในด่านที่ 23 นะครับ มาอยู่กันในด่านที่ 23 นะครับด่านที่ 23 นี้จะมีตัวละครที่เราสามารถเอาเป็นพวกได้1คนครับก็คือ คนนี้ครับ ไลเชลเนาะแต่ว่าเราต้องรอ turn ที่ 6 ครับต้องรอตัวละครที่ชื่อบล็อกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเอาตัวละครที่ชื่อบล็อกเนี่ยมาคุยกับไลเชลนะครับถึงจะได้มาเป็นพวกนะครับเพราะฉะนั้น ในระหว่างเนี้ย สิ่งที่ทำได้ก็คือ ต้องคอยแบบอยู่นอกระยะ การโจมตีของไลเชลนะครับ เพราะว่าเขามีเวท Meteor กับเวท Sunlight อยู่เนี่ยเราต้องอยู่นอกระยะเขานะครับ เวทของเขาก็จะ อยู่ ประมาณ5ช่องครับก็5ช่องนะ1 2 3 4 5ช่วงเนี้ยช่วงหน้าปราสาทเนี่ยไปไม่ได้นะครับ ต้องอยู่นอกระยะเขาไว้นะครับ ที่เหลือก็แค่เคลียร์ ทหารให้หมดนะครับใครอยากจะเก็บของก็เก็บได้ครับแล้วแต่เลย ผมก็ปั้นคริสนามาเพื่อที่จะเก็บของนี่แหละครับแล้วก็เอาตัวนี้มาด้วยเอามาล้านนะครับเก็บของนะครับ อาจจะเก็บเลเวลให้แอตตอมด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีของที่ใช้อัพคลาสแอตตอมนะครับคงต้องรออีกสักพักหนึ่ง ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาต ตัดก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน turn ที่3นะครับก็อย่างที่เห็นครับ ใกล้จะ turn ที่6แล้วแล้วก็ทุกๆ turn นะครับ เป็นกษัตริย์ Knight พวกเนี้ยมันจะ โผล่มาเรื่อยๆนะครับจากตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องพยายามเคลียร์นะครับแต่ว่าก่อนที่จะเคลียร์ก็เราต้องพยายามอันนี้ด้วยนะครับ เก็บพวกเป็นกษัตริย์ Knight ให้หมดด้วยนะครับ ซึ่งพวกตัวบินนี้มันก็อย่างที่รู้กันครับแพ้อาวุธยิงนะครับ ยิงทีเดียวก็ร่วงแล้ว ประมาณนั้น พยายามเก็บให้หมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอช่วงที่ตัวละครมานะครับเราเอาไปคุยกับตรงนี้เราก็ต้องรีบไปช่วยเขานะครับก่อนที่เขาจะตายนะครับเพราะเขาอยู่กลางวงล้อมศัตรูนะครับ โอเคประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อนนะครับช่วงนี้อุ้ย ตีไม่โดน ก็ตอนนี้เรามาอยู่ใน turn ที่ 6 แล้วนะครับ ก็จะมีตัวละครเพิ่มมา 1 ตัวนะครับ คือบัตนะครับ เราจะต้องเอาบัตเนี่ยเข้าไปคุยกับ คนนี้ให้ได้ครับ ริเชลให้ได้นะครับ แล้วเราจะได้เป็นพวกนะครับ ซึ่งบัตนี่ค่อนข้างที่จะ status ต่ำเตี้ยเลียดินมากครับความสามารถของเขาก็เหมือนกับทุกๆคนครับ เป็นขโมยเนาะขโมยของได้ปลดล็อกของได้นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ โอ้อันนี้อยู่ในป่าแล้ว status เพิ่มด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามเดินไว้ในป่านะครับ อ่ะละน่าจะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องบุกทะลวงเข้าไป แล้วก็เอาตัวละครไปคุยนะครับ เพื่อให้ได้เป็นพวกนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดก่อนนะครับ หลังจากที่เราฝ่าฟันศัตรูมานะครับจนพาป๊อกมา บัตนะครับ มาถึงตรงส่วนนี้ได้นะครับ ก็ ต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่าให้อยู่ในระยะของ meteor เขานะครับ ระยะของ meteor เขาคือ 5 ช่องนะครับ ก็นับช่องเอานะครับ แล้วก็ให้บล็อกอยู่นอกระยะ meteor นะครับ แล้วเราค่อยเดินเข้าไปคุยนะครับ จะปลอดภัยกว่านะครับ พอเราคุยเสร็จปุ๊บ เนี่ย เราก็จะได้ เรเชลมาเป็นพวกนะครับดีเซลนะไม่ใช่เรเชล ก็ลองใช้เบฟซ้อนเหรอ ไม่แน่ว่า อาจจะชนะได้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือเปล่านะ ยังไงก็ต้องลองเสี่ยงดูครับ เอาอันนี้มากันข้างหน้าก่อน เพราะว่าเขาไม่น่าจะขยับครับ เพราะฉะนั้นเราเดินออกมาได้เลย 1 2 3 มาตรงนี้ครับเขาไม่ขยับอยู่แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวผมอันนี้นะ อาจจะเอา ตัวละคร โจรสลัดไปตีนะครับ ถ้าเกิดเอาตัวโจรสลัดไปตีนะครับ เราก็จะได้เล็บซอสมาด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะตายหรือเปล่า ต้องลองดูครับ โอ้ เกือบตายอยู่นะ 8 โอเคครับ เป็นจำเวทที่ เวทแรงใช้ได้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมเดินตัวโจรสลัดไปก่อนนะ เพื่อที่จะเอาเขาไปขโมยของนะครับ ซิงไป ก่อนที่จะขโมยของก็ต้องไอ้นี่นะครับ เซฟไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้น กันพลาด เพื่อเราสู้ไม่ได้นะครับ เราจะได้เอาตัวอื่นไปได้นะ จริงตัวที่ขโมยของได้มีหลายตัวมากนะครับ Level up ครับ มา เราจะเอาคริสนาไปก็ได้ครับ หรือจะเอาตัวโจรสลัดนี้ไปก็ได้ครับ แล้วแต่นะ อันนี้แล้วแต่ ความชอบของแต่ละคนเลย โอเค ก็ turn ที่ 15 นะครับ ยาวนานมากนะก็จะมาถึงตรงโซนนี้ได้ โอเค ไม่ก็ให้เจ้าหนูเนี่ยครับ เข้าไปตี แต่ว่าเขาไม่มีอาวุธอะไรเลยครับ ก็คงทำอะไรไปได้นะ ก็เดินออกมาดีกว่าครับ อย่าเลย คนนี้ก็ เลือดเหลือแค่10นะครับ save ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาโจรสลัดเข้าไปตีนะครับ หรือว่าเราจะเอาคนนี้เข้าไปตีก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนไหนตีน่าจะได้โอกาสได้ item มากที่สุด Brave Sword อยากได้นะครับ ขอให้ติด ขอให้ได้ ขอให้โดน แต่ถ้าไม่ได้ก็ re-save ใหม่ได้ครับ เพราะว่าเล่นใน eBoo นะ เหมือนจะไม่ได้นะครับ โอ้ได้อยู่ อันนี้ถือว่าเราได้ Brave Sword มาอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องโหลดนะครับ ก็เรียบร้อยครับ เก็บเข้ากลุ่มไปเลย โอเคครับ ท่านี้ก็จะผ่านในส่วนของด่านที่ 23 แล้วนะครับ ต่อไปในด่านที่ 24 นะครับ มันจะเป็นในส่วนของลูนันแล้วนะครับ คือ จะไปที่รูทของลูนันแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถที่จะ เล่นในส่วนของ home ได้ ไม่สิเราเล่นในส่วน ไปในส่วนของลูนันครับ แต่ว่าเรายังเล่นในส่วนของ home ได้อยู่ครับ คือส่วนของ home นี้ก็จะเป็นการฟาร์มครับ ส่วนเนื้อเรื่องก็จะไปทางของลูนันนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำอะไร ก่อนที่จะไปด่านต่อไปนะครับ เราควรที่จะ จัดทีมให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นด่านฟาร์มนะครับ ไม่เกี่ยวกันแล้วนะ ตรงนี้เป็นด่านฟาร์มนะครับ โอเคก็ เดี๋ยวสำหรับ part นี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน ไว้ part หน้านะครับ เราจะมาลุยด่านที่ 24 25 กันนะครับ สำหรับ part นี้ถ้าเกิดใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ